นะคะ ตรงเนี้ย ทั้งกินแล้วก็ทั้งเอานำไปใช้ในด้านเวชภัณฑ์นะคะ หรือผลิตภัณฑ์ความงามต่างๆ เพราะนั้นตรงนี้ลูกก็ ต้องฟังคำถามให้ดีนะคะ ถ้าฟังไม่ชัดก็ขออนุญาตทบทวนคำถามอีกครั้งค่ะ หนูตอบไปเลยแล้วลงท้ายการตอบคำถามก็คือต้องมีหางเสียงนะลูกนะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วท่านก็จะบอกว่า ถ้ามีการต่อยอด ถ้ามีการติเตียนเรื่องแพ็กเกจผลิตภัณฑ์ ก็คือหนูก็ยกตัวอย่างไปเลยว่า ด้วยผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็คือมันมีข้อจำกัดก็คือมันโดนความร้อนไม่ได้ใช่ไหม มันต้องอยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะ นะคะ ก็คือบอกไปเลยว่าอยู่ในอุณหภูมิที่ไม่ เกินนะคะ 28 องศาโดยประมาณนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างเหมือนยาหม่อง ดังชื่อหนึ่งหนูไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะคะ เขาก็มีผลิตภัณฑ์หรือมีแพ็กเกจบรรจุภัณฑ์เนี่ยนะคะ ที่คล้ายๆกันนะคะ แต่ของเราจะมีความที่เก๋และทันสมัยกว่าก็คือ นะคะ เป็นแพ็กเกจที่สไลด์แล้วก็สามารถ เปิดทาได้เลยนะคะ ดูให้มัน คนบุคคลทั่วไปวัยรุ่นนะคะ หนุ่มสาวก็สามารถพกได้ นะคะ เป็นการที่จะ ต่อยอดได้อีกนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นสินค้านะคะ ที่กลุ่มลูกๆคิดขึ้นมาเองนะคะ ถ้าเขาถามว่าในส่วนของการขบวนการการทำเนี่ยขั้นตอนประสบปัญหาอะไรไหม นะคะ หนูก็ตอบไปเลยว่าประสบปัญหาค่ะ ก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยพวกเราก็ยังไม่ได้มีความรู้เต็ม 100% ก็จะมีความรู้แต่ทำยาหม่องยาหอมที่เป็นลักษณะน้ำ ทีนี้ลองทำยาหม่องในลักษณะที่เป็นเนื้อขี้ผึ้งเนี่ย เราก็มีความพะวงว่า เกรงว่ามันจะทำปฏิกิริยาที่ ย้อนกันก็คือน้ำกับน้ำมันเนี่ยเกรงว่ามันจะไม่เข้ากันหรือ กลัวว่ามันไม่เข้ากันหรือ มันไม่ทำปฏิกิริยาขี้ผึ้งแข็งตัวก็มีความ พะวงเช่นเดียวกัน แต่ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ รอโอกาสให้มันเย็นแล้วมันก็ทำปฏิกิริยาแล้วมันเกาะตัวกันเป็นแข็งตัว พวกเราก็เลย นำมาใช้งานได้จริง ตรงนี้ลูกก็ต้องตอบนะคะ แล้วก็ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งถ้าเขาถามอีกก็คือ ปัญหาเรื่องอะไร นะคะ ก็คือ ในลักษณะของ ด้วย การเรียนรู้เนาะ ใช้เป็นเชิงการเรียนรู้ร่วมกันนะคะมีแนวคิดที่ร่วมกันก็จะประสบปัญหาแค่เฉพาะการคิด คาดคะเนไว้ก่อนแล้วก็มัน ผลสัมฤทธิ์มันได้นะคะเราก็ ไม่ต้องมีปัญหามากมายเดี๋ยวมันจะตกนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็ฝากลูกๆนะคะตั้งใจ นะคะอาจารย์อาจจะมีติดขัดบ้างนะคะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มีสคริปต์อะไรเลยนะคะในการนำเสนอ ก็ดูจากตรงเนื้อหาตรงนี้แล้วก็นำเสนอให้ลูกๆเลยนะคะ ออกแบบได้ตนเองเลยนะคะเป็นนักศึกษาอย่าลืมนะคะแนะนำตนเองให้ชัดเจนว่าเป็นนักเรียนนักศึกษาระดับไหนนะคะ แล้วก็ท้ายสุดเนี่ยก็คือต้องขออภัยหาก ขออภัยท่านคณะกรรมการหากผิดพลาดประการใดนะคะก็ ขออภัยมาณที่นี้ค่ะ เสร็จปุ๊บเขาถามเสร็จก็ขอบคุณค่ะแค่นั้นแหละค่ะลูก นะคะสำคัญคือการนำเสนอลูกอย่าไปยืนอ่านนะลูกนะจับไมค์และพูดให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด จำได้บ้างก็ข้ามไปเลยอย่าสะดุดนะลูกหมายถึงว่าเราพูดไหลไปเลยค่ะ นะคะ1 2 3อาจจะไม่ต้องเรียงก็ได้ว่ามันได้ประโยชน์เพราะอะไรไปทำ1 2 3ถ้าเราทำขั้นตอนเราผ่านขั้นตอนเราก็พอที่จะตอบคำถามเขาได้ นะคะก็คือ เชื่อนะคะเชื่อมั่นว่าลูกทำได้อยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องไปกดดันตนเองนะคะ สิ่งที่อาจารย์จะบอกก็คือนะคะ ที่กำลังฝึกก็คือฝึกให้ลูกได้ไปเจอนะคะ ประสบการณ์ภายนอกว่าเขาทำอย่างไรคนที่เขา present แล้วเขา ตอบคำถามกับสังคมทุกคนต้องเจอค่ะต้องมีการปฏิสัมพันธ์ร่วมกับคนอื่นนะคะ เพราะนั้นนะคะลูกจะต้องได้ประสบการณ์ตรงนี้และก็ทักษะการพูดเนี่ยเป็นทักษะพื้นฐานของมนุษย์ที่จะต้องสร้างปฏิสัมพันธ์นะคะหรือการสื่อสารกับผู้อื่นนะคะทุกๆหน่วยงานนะคะทุกงานทุกองค์กรก็จะต้องมีการพูดคุยกัน เพราะนั้นมันอยู่ที่เราพูดอยู่ที่เราเจรจา ทำยังไงก็ได้ให้เขาดูงานแล้วเรารู้สึกว้าวกับคนกว่าคนอื่น นะคะยกตัวอย่างเช่นกัญญาลักษณ์เนี่ยจะโฆษณากัน หนูพูดน้อยแต่ว่าหนูมีการเชื้อเชิญให้อาจารย์เนี่ยอยากจะวาดภาพ กับหนูหรือซื้อสินค้ากับหนู หนูใช้ skill ยังไงทำให้เขาเชื่อว่า ลักษณะของหนูทำแล้วงานได้ออกมาในแบบนี้นะพออาจารย์เห็นครั้งเดียวก็โอเคส่งเสริม ค่ะ สนับสนุนค่ะ ก็จ้างวานหนูวาดเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันอยู่ที่เราค่ะลูกนะคะอยู่ที่นี่ตรงปากนะคะ นะ เจรจาให้มันได้นะคะทำให้เขาเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยดีจริงและเขาอยากจะซื้อของเรานะคะ ถ้าอาจารย์เป็นนายทุนเนี่ยถ้าคุณนำเสนอไม่ตอบคำถามไม่ได้ ให้สรรพคุณการไม่ได้ ให้ลูกไปดูเพิ่มเติมด้วยนะคะสรรพคุณแล้วก็การเก็บรักษานะคะ แล้วก็ข้อห้ามนะคะของการใช้ยาหม่องมีข้อห้ามอะไรบ้าง ถ้าเขาถามเพิ่มเติมเนาะหนูก็สามารถที่จะตอบได้ว่าข้อต้องห้ามหรือการเก็บรักษาทำยังไง นะคะฝากลูกๆด้วยนะคะแม่เชื่อว่าลูกทำได้อาจารย์ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ถ้าหนูผ่านเวทีเล็กๆหรือใหญ่ๆไปเรื่อยๆลูกก็จะเป็นคนเก่งลูกก็จะเป็นคนที่พัฒนาตนเองไม่หยุดนิ่งแล้วก็เป็นการเรียนรู้นะคะร่วมกันนะลูกนะ พูดในสิ่งที่ดีมีแต่คนสนับสนุนค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ